ปู่คือแหล่ม่วนแท้ปู่
ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมอืม
ค่ะ
อืม
ผู้ไทย
ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อเออเออเอออืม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 ผู้ใดอีนั่งลาว่า
สาธุเซียนปู่
เขาไปตอบว่าเทวบุตรดูทันหา เทวดาดูทันทีธรณีดูทันใจหายมาเรียมันรำเอ๊ะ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 มาจังคือแหมอืม
เออ
มวนดูได้
ม่วนอยู่ปู่
ก็จะฟ้อนใจว่าอยู่มั้ง
ครับ
อืมกำลังจะทำเร็จเนาะ กำลังจะเริ่ม จะเริ่ม แต่งก่อนว่าค่ะแต่งก่อนหนังท้าวเวสสุวรรณประทานพรว่าค่ะ
อ๋อ ครับผม
อีนั่งหลาว่าเนาะอืม ถ้าฟังเด้อดึงเด้อ
ครับ
ถ้าติดตามกูน่ะ
คน
กดไลค์และกดแชร์กูน่ะ
<chuckles>
ว่าจังคือเด้อ
ครับ
ดาวลูกกดไลค์และกดแชร์นักชาขาแรกนะคะมาค่ะ
<chuckles>
เออจะขาแหลกกับพ่อแห้งเนาะ ว่าไม่พยอยากติดตามว่าขาแหลกหลานอืมเนาะ
จ้ะปู่
อืมทางไหนทางไหนอืมทางนี้วะ
จ้า คุณกนกวรรณจ้ะปู่ร่วมบุญนำปู่
อันนี้ชื่อว่ากนกวัน เออนางกนกใช่ไหมเนี่ยอืมนางกนกวันนางสกุลสำคัญอืม
จ้า
ขอร่วมถวายร่วมทางน้ำนะลูกเนาะ ขอให้นั่งกนกวันมือโฉกมือหลับมือโฉกมือไม้ขอบขั้วให้อยู่เด่นเปิดทุกข์ให้เงินไหลน่องให้ช่องไหลมาแล้วลูกเด้อกิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยผู้ใดก็อยากฟังตอนรวยนี่นะน้องวะ
สาธุ
เพราะไม่ใครอยากฟังตอนทุกข์
จ้ะปู่ แม่หน่อย ชาภักดีจ้ะ
อันนี้ ชื่อว่านางหน่อยนามสกุลชาพักดีโอชากับพักดีต่อคนอยู่ได้ว่าขั้นตรงดี
จ้า
<chuckles>
นะชา
จ้า
ตรงใกล้ๆแค่นะ
จ้า
ครับผม
ชาพักดี
ต้มใส่ไก่
ชาต้มไก่อืม
เดี๋ยวลูกสิเอามาถวายมื้อแลงจ้ะต้มไก่
เออนั่น บอกเลยคือมา เป็นการขันนะ
<laughs> สั่งสั่งเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะปู่
ถวายปู่คือหูจักว่าถือจะต้มไก่เนาะ เนาะ แปลกเนาะ
แม่เลาครัวไปท่าแล้ว
เออถือได้โชคได้ราบได้โชคได้มาอ้าว
อยู่บ้าน
ขอให้อีนางกนกวานใช่ไหมไม่ใช่กนกวานอีนางหรอก
ค่ะ หน่อยแม่หน่อยชาภักดี
ขอให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมายสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเออห่างมือหรือได้เจริญเจริญอายุวันนะสุขภาระลูกเฮงเฮงแล้วรวยรวย
จ้า
ถ้าพักดีขั้นท่าใช้ตรงใต้แค่
อันนี้ เอฟ ซี ลูกของเสี่ยเอกจ้ะปู่
อืม เอฟคือ จากบักเขืออือกับอีนางกองก่อนมือขึ้นปั้นมือได้พอปั้น
จ้า
ได้ได้พอได้ได้ ว่าไม่ทับมาดองมาดาได้พอว่าได้วันที่สิบหกแต่ได้วันก็ได้ตัวว่า
จ้ามื้อนี้ก็อยากได้เด้อจ้าปู่
แต่พ่อได้ดูได้กินอยู่ได้ว่าแม่บอกเรา
จ้า
เออพ่อทุกทุกใช้ใช้ไปพ่อได้ค่าไอติ่มอยู่ได้เนาะ
จ้า
อ่ะให้ลูกร้านมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้ทุกผู้ทุกคนอายุวันนะสุขภาระเจริญเจริญนะลูกนะเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยไม่เป็นได้
จ้าอันนี้ของลูกก็จ้าปู่
อันนี้ของอีนางกองก่อน ของอีนางกองก่อนได้เรื่อยๆพอบ่ได้หลายบ่ซื้อหลาย
จ้าปู่
เฮ็ดคืออีพอว่าหลักคอยทยอยไปเออเร่งไปเพื่อได้ค่าอาหารยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะลูกเนาะพ่อได้ซื้อไก่มาต้มให้พ่อกินอืมเนาะ
จ้าจ้าปู่ จ้าจ้า
เออพ่อได้ซื้อก้อยงัวมากินไปจังค่ะอืมแล้วไปหาเรื่องร้าย
จ้า
เรื่องเท่าละสองสามหมื่นกับพ่อบอกเสียเออ
จ้า
อย่าไปทะเยอทะยาน อย่าเฮ็ดเกินตัว
จ้า
อย่าไปเรียนรักร้านเนอะเรียนรักมือกับพ่อนะลูกเนาะ
จ้าปู่
เพราะว่ามันมีความเสี่ยงทุกวันมีความเสี่ยงอันตรายรอบด้านนะลูกเนาะ
จ้าปู่
เพราะฉะนั้นพิจารณาอย่าไปหาเรื่องร้ายเลยเบิ่งนะนะมันบ่ดีลูก
จ้า
เรื่องร้ายมันก็คือใส่ห้องมดเงินมดข้ามนะลูกเนาะ
จ้า ให้ไปหยิบ
ขั้นถือบ่ถือค่ะนะอืมขั้นอยากถือมือนี่ก็ให้ไปยึดชิบเก้า คักแน่เนาะ
อือฮึ
อย่าไปหาเรื่องเลยก็ยืมเด้อ
ครับ ครับผม
ลงไปหยิบไปได้นะจ้าปู่
ขั้นมือรถตลอดตะลี่ก็ไปยึดชิบเจ็ดชิบแปดไปตั้งแต่ แล้วไปเรื่องวักเรื่องหลายแล้วลูกเด้อ
ครับ
เออยึดชิบเจ็ดยึดชิบแปดพวกว่าชิบเก้าใบไปตั้งแต่นะอืมแล้วเรียนหลายแล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
ครับ
เรียนเท่านั้นนะเรียนชิบเก้าใบอืม
แตงโมค่ะ
อืม แล้วไปโลกมากมันถึงรากหายของจากว่า
จ้า
อันนี้ นางละอองเรา นางสกุลอรังถือพร้อมครอบครัวอืมร่วมสะสมทางท้าราร่วมบุญนำเรื่อยๆแล้วพอแล้วอีนางละอองดาวก็คืออีนางแตงโมนั่นแหละ แตงโมลูกโตบเด้ออืมพร้อมครอบครัวเราพอเด้อขอคือขอทางสะสมบุญทางไปเรื่อยๆอ่ะดีมากลูกดีมาก ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อให้เจริญเจริญ อายุวันนะสุขาภาระคือหยังบ่สมพ่อใดก็ให้ได้คือหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวยเด้อเด้อหึงหึงแล้วก็รวยรวยตลอดไปเนาะ
สา
อืม
ธุสาธุ
ส ขาเหี้ยน
อันนี้อีนางขาเหี้ยนไปไหน
จ้า
ตรงนี้ร่างแล้วเราจะช่วยนะ
จ้า
ร่างแล้วแล้วพออีนางขาเหี่ยนอืมมาทำความสะอาดมาดูแลความสะอาดอีพ่อว่ากันด้วยใจใช้ศรัทธาจริงนะพ่อนะเออลูกร้านมามือนี่กับมากราบคารวะอีพ่อคือเก่าอีนางขาเหี่ยนอืม พร้อมกับช่างเฉย
จ้า
ช่างเฉยว่าราดรูปงาม วาดรูปงามงามแต่ว่าเดี๋ยวนี้ขี่ได้เนาะช่างเฉยมาช่างเฉย แม่บอกอีนางขาเหี่ยนเช่นดีคือพอบอก
จ้าจ้าแม่นความปูแล้วจ้า
เอาพ่อว่าความจริงนะ
จ้า
หากว่าพระทั้งกระจายกับงามมีทงาราศีเหลี่ยมโลก ถ้าเวทชวนขนาดมองอึ้งไปแต่ยานก็รอ มาเฮ็ดมองโอ้มางาม ถือใจนะว่ะ
จ้า
ถือใจพอป่าโถทางถือเห็นอย่างงามประตูโค้งกับงามวะพญานาคกับงามเลยยืม
ครับงามอยู่ครับ
แต่ว่าได้เมียขี่ได้
<laughs>
เครื่องขาเหี่ยน ว่าผมตัวเองจะไม่ปากบอกทางถือไปเลยอีนางขาเหี่ยน อีพอว่าเขาได้เมียขี่ได้ ทางเธอสิตอบว่าจังไรของจักว่า
ว่าจั่งใด
ขี่ได้ผมก็หัก ว่าหนาทางเธอได้ว่ามันธรรมดาได้มีค่าร่มอีกได้ ไม่ถือขาเหี่ยไม่ถือขี่ได้ดีดีเลยพอ ลูกจักแรงจักง่ายว่าค่ะ
อืม
หาอีกบ่ได้ดอกพอบ่กล้าทิมดอกว่าท่าน ทำได้ทองคำพุ่นดีว่า
เนี่ย
น้องเมียน่ะ ทางเธอมาเป็นจังไง พอมาฉันเกิดว่าเออกับแม่ความเขาดูได้เนาะ
จ้าปู
ขี่ไร่ก็ตาม เขาเอาที่การกระทำ เขาบ่เอาที่หน้าตา บ่มันงามบ่เฮ็ดหนังร้ายผู้งามร่างสวยกับบ่เป็นงามเฮี้ยนกับแห้ง บ่เป็นถ้าขี้ข้านกับขี้ข้านผ้ากับบ่ทักหน้ากับบ่ร่างงามไปรูปจูบบ่หอมเนาะ
จ้าปู
เพราะฉะนั้น อย่ามองคนที่หน้าตาเนาะลูกเนาะ
จ้า
มองคนที่จิตที่ใจมองคนที่การกระทำนะลูกนะผู้ใดพาเห็นเขาถือราจะไปหาดูถูกเขาแล้วลูกเด้อ เออบางสิ่งบางอย่างท่องคำซ่อนอยู่ข้างใน ก็คือกับเมียทางถือเนาะเดี๋ยวพอทางถือมองเห็นนะ
ปู
ไม่หยังอีก
อันนี้ติบขาเหียนจ้ะปู
เอาเก็บขาเหี่ยงแบบปฏิโชคคือได้บัตรนะเดี๋ยวบ่ท้องท้องคือของพ่ออันนึงมันบ่ เรื่องขาเหี่ยง แต่ตื้อบ่ค่ะฮะ
จ้ามาแม่จ้า
อันนี้ตื้อของอีนั่งกอกอยให้นั่งขาเหี่ยงน่ะเห็นบ่
สาธุจ้า สา
สาธุ
ธุ
เบ้าได้ได้โลกกัน
อันนี้
นางว่าไม่ทองคำทางในกัน มาเปิดจังทางเด้อน้องได้บ่ได้ได้ได้ลูกยืม
ครับผม
อันนี้ของยายเอกจ้ะปู
ใช่ อันคือว่ามันให้ตื้อบักเสียเองให้นอน เรียกบักเขือเอกใบร้อย เอาแม่พอขันบักเขือเออว่าจังขันเลยจะไปหาข้างใช้คนรัก บักเขือเออ ถามว่าพอได้ไปหรือจับบ่ทันได้แล้วจะไปหาจับปลูกมันบ่แม่นแล้วบักเขือเออไปจับมัน
อืม ครับ
ไปจับตรงมันถือออกเข้าใจว่า
ตัวใดล่ะปู่
สำหรับมือนี่บักเขือเออเอาจังคือไป มือนี่เมื่อมือนะ ได้ไปหาคือเลขกลับเลย
อย่ามาหาซื้อเลขกลับ
คือสิบเอ็ดตัวเดียว
<laughs>
หามันแล้วเนาะ
ครับ <laughs>
หามันแล้วมันทัวป่า คือข้างกลับบอกแค่หรือว่าเอาตัวเดียวเราพอมาครับ สิบเอ็ดตัวเดียว คือเป็นนักเลงเลยว่าต้องกลับ เข้าใจ
ครับ
ครับ
ถามว่าถึงมือโขกว่าบอกเชื่ออีกมือ งวดนี้ได้แล้วพอขอขอแก่มึง ว่าที่หนึ่งขอแก่มึงได้ได้เอาพ่อจะให้มือเอาก็คือปะ ปะพ่อจะพาไปเที่ยวไปวะ
ครับ
ไปเที่ยว จะพาไปเที่ยวฝั่งลาวนะ
ครับ
ฝั่งลาวผู้สาวเยอะนะ
ฟังเราเยอะ
สวยนะสวยแบบพื้นพื้นคุณ
เยอะ
งามนะขายของก็ขายถูก
จ้า
สาวฟังลาวขายอาหารการกินขายถูกถูกงามกว่างามนะ
จ้า
ใจดีพ่อนะอืมมือนี่พอถือผ้าบอกเชื้อเออไปฟังเล่า อืมเขาเรียกประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมลูก
จ้า
ครับผม
เออขามไปว่าได้ขามงากหรอกว่าได้ไหวน้ำหรอกอืมคือคือว่าไปกับบอกเชื้อเอออืม พรุ่งนี้ว่าให้ไปน้ำนะ ของแข้งของขา เดี๋ยวบางคนบ่ได้ นั่งก็ก่อนยังเป็นหายนะบอกเชื้อเออเดี๋ยวบางคนบ่ได้นะ ตาเขียวงงง โอ้ แต่ผมกับชักช่วงอื่นหลัง บ้านนี้ชอบเขาด้วยว่ะ เอาจังคือว่าให้ไปน้ำผู้นี้ไปแต่ผู้ชาย น้ำบอกเสียเองนะ
ครับ
เรื่องไปน้ำพอบ่เรื่อง
ไปอยู่ปู่
ไปเนาะอีนั่งแต่โม่ได้ไปน้ำบ่ ก็นาบูดอีกแล้ว ชอบคือหนังเด้อบ่บ่ชอบนะ ผู้งานผู้นี้ห้ามคือรถ เอาแต่ผู้ชาย งวดหนึ่งไม่แต่ผู้ชาย โอเคบ่บอกเสีย
งวดนี้มีแต่ผู้ชาย
ครับ
ไปมือนี่ล่ะ
ครับผม
เที่ยวแต่ผู้ชายไปผู้นี้บ่เอาไป ไม่แต่ผู้ชายอ่อยต่อยไหม คือไปหาทางหนาไหม ข้างแน่เนาะ แต่ยังว่ามือแต่สาวสวย
ผู้หญิงไปหาข้างหน้าเนาะปู่
เออคือไปหาทางหนาบ่หางานนะบอกนะ ยังว่าคือไปหาเนี่ยเอาดูเนี่ยกินมากินแรงคือไปหาฝ้ายคนน่ะ
โอ้
โอ้ไปกินก้อยฝ้ายกลับมาจะได้กินการฟ้อย มันเป็นจังทำแบบเสียอื่น เป็นไปเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวจะไปหาดู ว่าอะไรถูกปากเนาะแม่งระง่ำบ่ค่อยมี หัวพ่อมือเก่งได้หัวนะ อืมอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอถือโชว์บอกเขาก่อนเริ่ม
ครับ
หัวนะให้ใช้ขี่ซะก่อนจะเอามาเนาะ
ครับ
เขาจำพักกันไปเนาะ ไปเหมาหัวเลยบอกเสียเออมึง ไปเหมาหัวเลยเนาะ
ครับ
ข้ามฟังไปเลยไปเหมาหัว หูจักบาโรระจักบา
จักบาทครับปู่
หัวจักบาอีนั่งหนาใช้ใช้โทรศัพท์พอ
อืม
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู ติ้งหนองติ้งหนองติ้งหนอง ฮัลโหล เอออีนางเขียวบ่อืมเขียวเอ้ยเขียวอืม เอาหวกไว้ให้พอมือว่าลูกหวกอ่ะอืมเอาใช้ขี่แล้วแล้วลูกแล้วเออขี่ว่าเอามันหนัก ทางประตูมันขี่ว่าเอามันกินบ่ได้ได้ขี่หวกนะร่างดีๆมันหยาอืม อืม ร่างบ่ดีมันกินมันหัดมันบ่แคบเข้าใจบ่อืมโอ้แถมผักอันแง่งพ่อบ่ช่าง อืม เออพ่อเหมาหมดนั่นละอืมหมดคู่นั่นละเท่าไหร่อืม
สีก่อน
อืมแต่ว่าใช้ขี่ออกแล้วเด้ออืมมันหนักอืม พ่อกับลูกทุนถัดว่าเอาขี่ใช้น้ำแหม บังดูบอกแค่อีกบังนอนเลยว่าถ้าคือคือทั้งหมดขี่ว่าทางว่าเรื่องขี่เรื่องตู่พ่อว่าบ่เอาบ่เอาขี่ออกอืมอืมตกลงกัน ขั้นบ่ใช่ ขั้นบ่ใช่ขี่ได้ถือว่าทางอืมอ่ะขั้นบ่ใช่ขี่จักบาทลูก เก้าทิพ
อืม
ขั้นใช่ขี่เท่าไหร่ลูก โอ้คือขายแพงเถอะลูกลดลงจากนอนเลยบ่
<laughs>
ลดลงแล้วลูกลดลงแล้วอืมมันแพงไข่ขี่กับบ่เท่าไหร่ดอกขี่มันนั่นน่ะอืม
ปู่ ปู่คือต่อเก่ง
เออ เออเออเอาเอารถกับรถอืมลดลงจากนอน เออขั้นบ่ไข่เอาเก้าทิพมันบ่ลูก
อืม
ขั้นไข่ขี่ เอาเก้าทิพเออ
อืม เก้าสิบเอ็ด
รถแล้วสิลูกรถแล้วบ่ รถอีกจักนอนได้บ่ลูก โอ้ยบ่ได้ว่าท่านบ่เชื่อเออ
<chuckles>
ได้เก้าสิบเอ็ดคือเก่า
เออ เก้าสิบเอ็ดคือเก่า
เออเพิ่มบาทเดียวก็ให้ลูกรอดว่าท่านนะ เอาจังท่านไทยขี่ร่างดีๆแล้วลูกแล้วมันจะบ่หายแล้วลูกแล้ว
<laughs> ไปซื้อหยังไปให้ปู่นำอยู่
เออแถมผักอีตูให้พอนะหมอ
ถามว่าเขาคือ
เออผักอีตูขัดแถมบ่ได้คือบ่ได้คือไปไปเข้าไปมาแล้วเนาะ
ผักอีตูกับ
โอเคมาลูกเนาะ
ผักอีตูกับตะไคร้
ขั้นบ่ไทยเก้าทิพมันบ่ลูก
<laughs> คันบ่ใส่เก้าสิบ
ขั้นไทยเก้าทิพเอ็ด
อาศัยเก้าสิบเอ็ด
โอ้โอเคโอเคอ่ะพอถึงไปเบิ้งอ่ะเอาทั้งสองก็ได้ค่ะ เออเนาะ
ลดลงลดลงเลย
เอออีนั่งขาเหมือนบ่มืออยากคือให้ใช้ขี่
จ้า
เนาะ อ่ะโอเคโอเคเนาะน้ำเขียวเนาะโอเค
จ้า
นั่นแล้วแล้วเห็นไหม มือเดียวพอโทษไปเด้อมาแน่นอนบ่แถมมาพระอีตูบ่ได้ชื่อพระอีตูน่ะเออบ่เชื่ออีก
ครับผม
พระอีตูบ่ได้ชื่อมาอยู่ใช่เนาะ
แถมพร้อมแม่นบ่ปู่
แถมผักอีตูกับ
อืม
ตะไคร้
โอ้ยลืมถามตะไคร้แถมบ่เนาะบ่
นั่นนะ ไอ้ตูตะไคร้
ถือว่าได้ไปรักเอาบ่เนาะบ่ได้เสียยืมถือว่าได้ไปบืนโพ่นบ่เนาะบ่
อืม
เห็นก็ข้างทางถือได้ไปเอาตะไคร่น้ำหันเขาบ่แถมเนาะอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมต่อเรียบร้อยแล้ว
คือ
อืม
ไม่แซ่บเวอร์ มัน
เอ้า อึงนางนกแตงแวง ถ้าเตรียมตัวไทยคือหัว เข้าใจว่าพ่อเอาสองอย่าง เนาะเอาสองอย่างขั้นเอาอย่างเดียวเนาะ มากับแพงเนาะ ขั้นเอา ขั้นเอาว่าไทยคือก็ถูกนะ มันถูกไหมอะเอาทั้งสองอย่างนั่นแหละเนาะ
คันเอาบ่ใส่ขี้มันถูกกันบ่ปู่
มันถูกอืมเพราะว่าขี่มันเพิ่มขึ้นแล้วน้ำหนักมันเนาะอืม
ครับ ครับ
อ่ะอีนั่งนกแต่งแว่นเดี๋ยวพอถึงมือรางวัลหายหมูเรื่องเลิกไทยขี่หัวแล้วก็ โอเคว่าครับอีนั่งขาถ่ายอีนั่ง
จ้า
โอเคจ้า
ขาเหี่ย
จ้า
จ้า
เนาะเออเตรียมตัวอืม ไทยขี่หัวให้มันเรียบร้อยอืมพอโทษทางน่ะแม่เมาอะไรเมาหมดเราละเมาเราละอืม จักน้อยก็คือไปกับบักเพี้ยดึงเพี้ย
สาธุ
เพราะว่าสิลดลงเนาะ
เออเฮา คืนโดดนะลูกเนาะ
ลดลง
เอออ้าว อึงนั่งนกแต่งแว่นหายมือโฉกมือรักมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูก
สาธุ
นี่เด้
เด้อหายดูเด่นเป็นชู้ลูกจะเริญจะเริญไม่เป็นไร
สาธุ
ทีวี
เอออยู่กับพ่อบ่เป็นไร
เปิดทีวี
อ่าดูแลไปเรื่อยๆนะลูกเนาะ
สาธุ
อืม
สาธุสาธุ
สาธุปู่
อืมได้โชครู้หรอ ให้กินน้ำมะพร้าวก็ได้เห็นว่ากระดาษคือแปลหัวกระดาษก็คือว่าให้กินหยังให้กิน คือปวดคือปังหลายแค่เดียวเนี่ยอืม
ไอ้ ไอ้คือสองก็เลย
อ๋อก็ถือว่าให้รองข้อจักบาทเนาะ น้ำมะพร้าวมันแห้งหวาน ทั้งหวานทั้งหอมเขาใช้คือเขาบนร่างแล้วอืมเนาะบักเขืออื่นเนาะ
ครับปู่
ได้
มันได้ แค่อื้อหือเอาเอาพักกันเตรียมตัว อาหารลูกร้านมือโฉกมือหลักมือโฉกมือไม้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสา
สาธุสาธุแม่นว่าแอดยิมบ่อยากรับครับผมเพราะว่าโทรมาแล้วมันบ่เด้งครับเพราะว่าข้อมูลมันหลายเนาะครับเนาะครับข้อมูลมันหลายมันบ่เด้งขึ้นให้รับก็ขอโทษขออภัยหลายครับก็พยายามโทรเบอร์นะครับเด้อโทรเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ครับผมครับสุดท้ายนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับเด้อตัวเลขเด็ดๆจากปู่ตาเฮาครับอ่าค่าอาหารกลางวันมื้อนี้จนฮอดรอบตีสองนะครับเด้อว่าสี่ทุ่มสองทุ่มครึ่งครับจนฮอดพุ่นละครับรอบดึกๆดาวโจรครับตีสองหกทุ่มจังซั่นนะครับก็อย่าลืมหนึ่งหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งครับพี่น้องสำหรับรายวันไอ้รายเดือนเนาะครับเนาะครับรายเดือนก็เป็นหนึ่งเก้า เก้าแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับเด้อครับ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับโดนบันดาล เอฟ ซี ทุกทุกท่านให้มีแต่โชคแต่หมานลำลำรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาสำหรับคลิปนี้แอดยิมก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอสวัสดีครับ